บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
วันที่ 28 เมษายนจะทราบแล้วล่ะ ว่าวิธีการที่จะทำให้กับกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปพลิเคชันอะไรเนี่ย
เดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะล่าสุดเสียงสะท้อนพี่น้องประชาชนทบทวนในกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะคุณผู้ชมส่งเสียงกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเลยค่ะใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จคลิปนี้ไม่ควรพลาดเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ16 กว่าล้านคนนะคะคุณผู้ชมมีข่าวดีจากท่านนายกรัฐมนตรีเทปแรกก็ยืนยันออกมาเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเลยยืนยันเฟส 3 มาแน่นอนรอทางกระทรวงการคลังแถลงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อัปเดตผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกที่ทั่วประเทศเลยสมรสเท่าเทียมบ้านเพื่อคนไทยมาตรการในการลดฝุ่นและแจกเงิน 10,000 บาทในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะยืนยันจากท่านนายกรัฐมนตรีเดินหน้าเฟส 3 มาแน่นอนรอทางกระทรวงการคลังค่ะสรุปรายละเอียดได้กี่โมงได้วันไหนได้วันที่เท่าไหร่ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเอาละค่ะยืนยันชัดเจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีกับเทปแรกผ่านรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารผ่านสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย NBT นะคะคุณผู้ชมสำหรับการอัปเดตผลงานค่ะ30 บาทรักษาทุกที่ครอบคลุมทั่วประเทศสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้แล้วบ้านเพื่อคนไทยมาตรการในการแก้ฝุ่น PM 2.5 และเด่นสุดค่ะแจกเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มผู้สูงอายุในเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 รวมไปถึงยืนยันชัดเจนเฟสที่ 3 มาแน่นอนเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
เฟส3มาแน่ค่ะ เฟส3มาแน่นอนนะคะ แต่กี่โมงเดี๋ยวเราคลังแถลงฤกษ์งามยามดีอยู่ที่คลัง
และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีเสียงสะท้อนพี่น้องประชาชนอีกหนึ่งกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทแล้วก็ลงทะเบียนไม่สำเร็จด้วยนะคะซึ่งพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ค่ะเป็นพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไม่สำเร็จทั้งเฟส 2 แล้วก็เฟส 3 ล่าสุดนะคะคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะออกมายืนยันว่าตัดสิทธิ์พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้อย่างแน่นอนสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จก็ทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนโดนตัดสิทธิ์ไปหลายคนก็บอกนะคะว่าลงทะเบียนไม่เป็นลงทะเบียนไม่สำเร็จให้คนอื่นลงให้นะคะและที่สำคัญไม่ได้อยากลงทะเบียนไม่สำเร็จเพียงแต่ว่าระบบไม่รับแล้วก็ยืนยันตัวตนไม่ผ่านนั่นเองค่ะวันนี้ค่ะเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรถึงประเด็นนี้นะคะอยากให้ทางรัฐบาลทบทวนในกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ครับแต่มีปัญหาอยู่ที่ว่ามีผู้สูงอายุหลายท่านที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันแล้วนะครับและแอปนั้นค้างอยู่ในขั้นตอนที่ 3 หรือผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยไปคิดไปเองครับหรือนึกว่า การโอนเงินหมื่นเนี่ยจะโอนผ่านระบบของผู้สูงอายุตามปกติ เพราะฉะนั้นมีผู้สูงอายุ ที่เป็นอายุ 60 ปีขึ้นไปหลายท่านครับเป็นจำนวนมากที่ร้องเรียนเข้ามาว่าเขาขาดสิทธิ์ตรงนี้ไปครับท่านประธานครับก็เลยอยากจะวิงวอนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผ่านทางท่านประธานไปว่าช่วยเปิดโอกาสให้คนกลุ่มเหล่านี้ที่ลง แสดงตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไม่สำเร็จนะครับหรือว่าไม่ได้ยืนยันตัวตนนั้นขอให้เขาได้มีโอกาสได้เข้าโครงการ เงินดิจิทัลอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ขอบพระคุณท่านสสพลพีสุวรรณชวีนะคะสสจากจังหวัดนครราชสีมาพรรคภูมิใจไทยมากๆที่เป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จอย่างไรก็อยากให้ทางรัฐบาลนะคะเข้ามาช่วยเหลือมาตรการตรงนี้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าด้วยเช่นกันคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะคะคุณผู้ชมโฆษกรัฐบาลก็ออกมาแจ้งชัดว่าการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 จะมีรอบการโอนซ้ำทั้งหมด 3 รอบและพี่น้องประชาชนไม่ต้องตกใจใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรัฐบาลจะต้องดำเนินการจ่ายเงินให้อย่างแน่นอนเพียงแต่ท่านต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะและสำเร็จเสร็จสิ้นในการจ่ายเงินในส่วนของเฟสที่ 2 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น 28 เมษายน 2568 เป็นต้นไปรัฐบาลจะสรุปรายละเอียดในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเฟส 2 เฟส 2.1 นั่นเองค่ะให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
กับคน 60 ปีขึ้นไปที่มีอยู่ประมาณ 3 ล้านเนี่ยนะครับตกลงแล้วเหลือเท่าไหร่สมมุตินะครับสมมุติว่า เหลือประมาณสัก 100,000 คนกระทรวงการคลังก็จะไปดูครับว่าใน 100,000 คนเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่ามีใครแบบไหนอย่างไรบ้างเช่นเจตจำนงฉันไม่รับก็ไม่ว่ากันแต่เจตจำนงอยากรับแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไม่ค่อยถนัดกับการโหลดเข้าไปในแอปทางรัฐอันนี้ก็เป็นสภาพปัญหาที่รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะเตรียมการแล้วก็หารือกันครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งสองท่านพบกับผมครับแล้วก็พูดคุยกันบอกว่าหลังวันที่ 28 เมษายนจะทราบแล้วล่ะว่าวิธีการที่จะทำให้กับกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่มันมีแอปพลิเคชันอะไรเนี่ย คุณลุงคุณป้าบอกโอ๊ยไม่รู้จักวันๆก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูอยู่แล้วผมก็พยายามเน้นย้ำนะครับว่าให้ลูกหลานเนี่ยช่วยกันหน่อยช่วยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาไม่ถนัดหน่อยเพราะฉะนั้นย้ำนะครับ เงินหมื่นเฟส2ไม่ต้องห่วงครับหลังวันที่ 28 เมษายนรัฐบาลจะสรุปอีกครั้งให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ